สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่2นะคะ บทที่2เป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตัดแหมหนักนะนี่ นักเรียนดูภาพนะคะ บทที่2เรียนเห็นใครบ้างคะ เห็นพ่อ เห็นแม่ แล้วก็ภูผานะคะ มีพ่อ แม่ แล้วก็ภูผา แล้วก็มีเพื่อนของภูผาก็คือ ใบบัว แล้วก็ใบโบก ยังจำได้ใช่ไหมคะ ช้างที่มีงาคือ ช้างที่มีงาคือ ใบโบก ช้างที่ไม่มีงาคือ ใบบัว ซึ่งเราก็รู้จักในบทที่1ไปแล้วนะคะ ใบโบกสีฟ้า ใบบัวสีส้มๆ สีชมพูนะคะ ลองไปดูซิว่าบทที่2นะคะ ภูผา นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง พออูภู พออาผา ภูผา พออพอไม่เอกพ่อ มอแอแม่ไม่เอกแม่ หออาหา หอไอไหไม่โทรให้ ดอไอใดไม่โทรได้ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดออูดู ลอแอแล ดูแล รออะกอรัก ต่อไปนะคะ เรามาอ่านพร้อมกัน อ่านพร้อมกันนะคะ เตรียมนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง พออูภู ผออาผา ภูผา พออพอไม่เอกพ่อ มอแอแมไม่เอกแม่ หออาหา หอไอไหไม่โทรให้ ดอไอใดไม่โทรได้ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดออูดู ลอแอแล ดูแล รออะกอรัก ต่อไปเรามาอ่านเป็นคำนะคะ เราจะอ่านเป็นคำพร้อมกัน เริ่มนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ภูผา พ่อ แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก นะคะ ต่อไปนักเรียนอ่านเป็นคำได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านเอง คุณครูจะวงกลมแล้วให้นักเรียนอ่านตามที่คุณครูวงนะคะ พร้อมนะคะ เก่งมากเลยนะคะ หน้าต่อไปนะคะ เรามาอ่านเนื้อเรื่องกัน เนื้อเรื่องของภูผามีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครู ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว อ่านอีกครั้งนะคะ อ่านพร้อมกันเลยนะคะ ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว นักเรียนอ่านตามคุณครูต่อเลยนะคะ ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ ต่อไปนักเรียนอ่าน พร้อมกับคุณครูเลยนะคะอ่านตั้งแต่เริ่ม ในหน้า15พร้อมนะคะ ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา รักพ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ ต่อไปให้นักเรียนอ่านนะคะคุณครูจะขีดเส้นใต้แล้วนักเรียนอ่านตามที่คุณครูขีดนะคะ เก่งมากนะคะให้นักเรียนไปฝึกอ่านมานะคะให้เรียนอ่านฝึกอ่านให้คล่องถ้าเรียนอ่านคล่องแล้ว นักเรียนก็จะมีพื้นฐานในการอ่านคำที่ยากๆต่อไปนะคะให้อ่านหลายๆครั้งไปฝึก นะคะอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ให้ผู้ปกครองฟังนะคะต่อไป ค่ะเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนอ่าน เรื่องภูผาแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะนักเรียนอ่านเรื่องภูผาแล้ว นักเรียนว่าภูผารักใครบ้างนะคะ ภูผารักพ่อภูผารักแม่ภูผารักใบโบกภูผารักใบบัว นอกจากนั้นพ่อแม่ก็รักภูผา รักใบโบกรักใบบัว ใบโบกใบบัวก็รักภูผาด้วยนะคะถ้านักเรียนอยากได้ความรักจากใครนักเรียนก็ต้องรักเขาก่อนนะคะทุกคนมีความรักกันนะคะมีความเอ็นดูกันก็จะทำให้มีความสุขครอบครัวของภูผาก็มีความสุขนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนอ่านบทที่2เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ